เดี๋ยวเรามาดูเมนูของเจ้า Panasonic Lumix นะครับว่ามีเมนูอะไรใช้ยังไงได้บ้างเยอะมากนะครับผมจะพยายามอธิบายให้เข้าใจนะครับจากการใช้งานจริงเลยนะเปิดออกมาครับมีให้เลือกหลายโหมดนะครับ APSM Panorama นะครับแล้วก็ Scene Mode นะครับแล้วก็โหมดเฉพาะทางนะครับแบบถ่ายเด็กถ่ายวิวถ่ายโหมดศิลปะแล้วก็โหมด auto นะครับส่วนมากนะครับถ้าเป็นแบบไม่คิดอะไรมากเลือกเป็นโหมด auto นะครับจบเลยตัวเดียวให้กล้องมันตั้งค่าทุกอย่างให้นะครับโหมด P ก็จะปรับได้แต่ ISO นะครับโหมด A นะครับ Aperture Priority นะครับมันก็จะปรับได้แต่รูรับแสงนะครับแล้วที่เหลือก็จะ auto ให้เรานะครับโหมด S ก็จะปรับได้แต่ Speed Shutter นะครับโหมด M จะปรับได้ทุกอย่างนะครับประมาณนี้ตอนนี้เป็นปุ่ม 4K Photo พอกดไปแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกได้ว่าจะเป็นถ่ายต่อเนื่องแบบ 4K 4K ก็จะมีอีก 4 โหมดย่อยนะครับเป็นแบบ 4K ภาพเดียวนะครับก็คือ 1 วิพอนะครับถ่ายไป 30 เฟรมหรือว่าถ่ายอัดค้างไว้เลยนะครับแล้วค่อยหยุดแล้วค่อยมาเลื่อนนะครับหรือว่า pre burst ก็คือแบบอัดไปครั้งหนึ่งอะแต่มันจะอัดก่อนหน้าเราเนี่ย15 เฟรมแล้วก็อัดหลังเราเนี่ยประมาณ 15 เฟรมนะครับก็ได้ 30 เฟรม per sec นะครับนี่คือ 4K Photo ด้านซ้ายเป็น Post Focus นะครับ Post Focus ก็คือถ่ายก่อนโฟกัสที่หลังนะครับเปิดปิดนะครับอันนี้ผมจะ test ให้ดูในโหมด manual ก่อนนะลืมบอกหน้าจอเป็น touch screen ทั้งหมดนะครับก็เราสามารถเลือกอะไรในโหมดนี้ได้บ้างนะครับจิ้มด้านบนนะครับเราก็จะเลือกความเร็วชัตเตอร์กับค่ารูรับแสงได้เห็นไหม SS คือ Speed Shutter F คือรูรับแสงปรับแล้วมันจะมีสีเหลืองขึ้นด้านซ้ายใช่ไหมเราก็เลือกหมุนหมุนซ้ายหมุนขวานะครับหมุนตรงนี้ก็จะเปลี่ยนจิ้มด้านบนอีกทีนึงก็จะเปลี่ยนเป็นความเร็วชัตเตอร์ จิ้มด้านบนอีกทีนึงก็จะเป็นรูรับแสงง่ายในปุ่มเดียวจบด้านขวานะครับเป็น white balance เราอยากได้ white balance แบบไหนนี่ ด้านซ้ายเป็นการโฟกัสมันมีโหมดโฟกัสหลายโหมดนะครับเริ่มจากนี่ครับเป็นโฟกัสใบหน้าตัวจับใบหน้านะครับอันนี้ถ้าเกิดเป็นหน้ามนุษย์หน้าคนนะครับมันก็จะไปล็อกหน้านั้นนะครับเวลาเราโฟกัสมันก็จะชัดนะครับหน้าก็จะชัดแล้วก็ระบบติดตามวัตถุนะครับเผื่อว่าสิ่งที่เราอยากถ่ายแม่งไม่ใช่มนุษย์นะครับอาจจะเป็นหมาแมวนกพิราบหรือว่าลูกบอลนะครับเราก็สามารถจิ้มไปที่จุดนั้นนะครับจิ้มไปสมมุติถ้าเราจะให้ติดตามนิ้วใช่ป่ะเราก็จิ้มไปที่วัตถุที่เราจะให้ติดตามนะครับมันก็จะล็อกเห็นไหมล็อก แล้วเรานิ้วเราขยับไปไหนมันก็จะตาม เห็นไหมครับอะไรก็แล้วแต่นะครับเราจิ้มไปที่ตรงนี้นี่อาราเล่นะครับเราหมุนกล้องไปซ้ายขวามันก็ยังตามอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ ง่ายๆสบายๆอันนี้เป็นระบบโฟกัสทั้งหมดนะครับ49ส่วนแปลว่าอะไรที่อยู่หน้าสุดมันจะโฟกัสตรงนั้นนะครับซึ่งเราก็สามารถเลือกจุดโฟกัสได้ ชัดสินิ้วค่อย เนี่ยฮะเราเลือกเป็นโซนได้ใช้นิ้วจิ้มไปเลย49โซนนะครับทั่วจออันนี้ก็เลือกโซนโฟกัสนะครับ เราจะเลือกโซนโฟกัสไหนแต่ปกติเนี่ยผมก็จะเลือกตรงกลางนั่นแหละปกติผมใช้โหมดนี้ครับ1จุดโฟกัส1จุดเนี่ยก็คือเราสามารถจิ้มได้ทั่วจอเลยมันก็จะโฟกัสแค่จุดเดียวนะครับซึ่งของ Panasonic เนี่ยดีกว่าของหลายๆค่ายอยู่อย่างหนึ่งก็คือโฟกัสแบบ spot เนี่ยมันขยายขนาดเล็กใหญ่ของ spot ได้จริงๆของยี่ห้ออื่นก็มีแต่ว่ามันจะต้องแบบไปเลือกแบบ mechanic หน่อยอะ manual นิดนึงอะอันนี้แบบสามารถขยายได้เลยนะครับหมุน scroll ครับเราจิ้มไปตรงไหนเนี่ยเราอยาก ให้มันละเอียดเนี้ยโฟกัสละเอียดกว่านี้เอาโฟกัสเนี่ยตรงเนี้ยรูเนี้ย ข้างหลังก็จะชัดเลยเห็นไหม ตรงนี้ชัดตรงนี้ชัด ประโยชน์ที่ผมได้รับจากการขยายจุดโฟกัสนะครับ เข้าออกเนี่ยตอนที่ผมไปถ่ายหมาถ่ายแมวที่อยู่ในกรงนะครับ ถ่ายผ่านกรงผ่านช่องหน้าต่างประตูนะครับ ส่วนมากถ้ากล้องที่มันจุดโฟกัสมันจะใหญ่อย่างเงี้ย โฟกัสไปเนี่ยกรงชัดตลอดกรงประตูหน้าต่างชัดวิธีการแก้คือลดจุดโฟกัสให้เล็กๆครับ แล้วลอดเข้าไป จิ้มที่ลูกตาหมานะครับ เราก็จะได้ภาพหมาชัดกรงเบลอนะครับ เห็นไหมนี่คือประโยชน์ของจุดโฟกัสที่มันเล็กลงนะครับ คือโฟกัสทะลุกรงได้นั่นเองที่เหลือก็ระบุจุดไปนะครับ ว่าเราอยากให้โฟกัสจุดไหนแบบละเอียดขึ้นนะครับ มันก็จะซูมให้เรา แต่ส่วนตัวแล้วปกติก็ 1 จุดแล้วก็จิ้มเอานะครับ ขยายประมาณนี้ เลือกโหมดครับ เราจะถ่ายเป็นภาพเดี่ยว เป็นถ่ายต่อเนื่องอย่างที่เมื่อกี้โชว์ให้ดูนะครับ เป็น 4K หรือเป็น Post Focus นะครับ อันนี้แบบละเอียดนิดนึง เราก็ตั้งเวลาถ่ายนะครับ เราจะตั้งเป็น 2 วินาที กดถ่ายไปปุ๊บ 2 วินาทีจบนะครับ เวลาจะดูภาพนะครับ เรากดตรงนี้ครับ กดปุ๊บ play แล้วก็ touch screen เลือกนะครับ เลือกไปเลยนี่ผมถ่ายเล่น จะดูภาพหลายๆภาพนะครับ นี่เลือกที่ไอ้ที่มันเป็นช่องตารางเยอะนี่ มันก็จะมีให้เลือกหลายๆภาพดู ถ้าจะลบภาพไหนเราก็ไปที่ด้านขวาครับ เลือกว่าจะลบหลายภาพลบภาพเดียว ถ้าลบหลายภาพเราก็เลือกไปเราก็จะจิ้มเลือกเราจะลบกี่ภาพนะครับ แล้วก็ตกลง นะครับ yes แค่นั้นเอง หรือเราจะกดปุ่มข้างล่างนี้ก็ได้นะครับ ไว้ลบแบบทันทีนี่กดตรงนี้นะครับ จะได้ไม่ต้องจิ้มจอ หรือถ้าใครชอบจิ้มก็จิ้มได้นะครับ ด้านขวาเป็น display เลือกโหมดดูภาพนะครับ ว่าเราจะให้หน้าจอเป็นแบบไหน เป็นแบบเคลียร์ไม่มีอะไรเหลือ ไม่มีตัวหนังสืออะไรมากวนใจอยากดูภาพใสๆนะครับ หรือว่าจะมีโหมดนู่นโหมดนี่ค่า setting ต่างๆให้เราดูเราก็เลือกได้นะครับ ถ้าเราดูเป็นภาพเนี่ย display เราก็จะมีให้เลือกนะครับ กด display ไปนะครับ มันก็จะปึ๊บเปลี่ยน บอกรายละเอียดของภาพนี้มานะครับ นี่ f 2.8 50 ใช้ ISO 1600 นะครับ เลือกโหมดหนึ่งก็จะเป็น RGB ค่าสีนะครับ อีกโหมดหนึ่งก็เป็นแบบนี้ อันนี้ก็มีรายละเอียดของภาพขึ้นด้านล่าง ก็แล้วแต่ ปกติดูภาพนะครับ ขอเต็มๆ จะได้เห็นชัดๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถ่าย post focus ให้ดูนะครับ เลนส์อีกตัวหนึ่งของผมที่ผมจะใช้ก็คือตัวนี้ ผมจะใช้ตัวนี้ครับ 35-100 จะได้แบบจัดระยะภาพได้สวยๆหน่อยนะครับ โอเค มาดูกัน ใส่เลนส์เข้าไปแล้วเนี่ยไอตัว 35-100 นะครับ นี่เป็นเลนส์ kit นะครับ f4 ถึง 5.6 มันจะยังไม่ทำงานนะครับ เราจะต้องหมุนก่อนนะครับ หมุนก่อนให้มันบ้องยื่นออกมาก่อนนี่หมุนก่อนมันถึงจะทำงานนะครับเนี่ยฮะปิดไม่ทำงานนะครับ ก็จะยาวประมาณนี้เห็นไหมนี่คือเลนส์ 35-100 เล็งเลย นี่ประมาณนี้ post focus นะครับ วิธีการก็คือมันคือการถ่ายก่อนโฟกัสที่หลังทำงี้ครับ จิ้มไปที่มุมบนนี้ นี่เป็น on ภาพมันก็จะเหมือนจะโดน crop มานิดนึงนะครับ แล้วก็ ถอยออกมาจัดระยะนิดหน่อย ไอ้ตรงนี้ไม่ต้องโฟกัสนะครับ เพราะมันจะโฟกัสให้เราอยู่แล้วนะครับ เรากดชัตเตอร์ลงไปเลยนะครับตึ๊ด เห็นไหมมันก็จะโฟกัสหน้าหลังให้หมดออกมาเป็นหนึ่งภาพเราจิ้มเลือกตรงไหนตรงนั้นก็จะชัดนะครับจิ้มมาชิมาโร่มาชิชัดจิ้มด้านนี้ไอ้นี่ชัด ข้างหน้ากระบองเพชรชัด ตรงไหนชัดก็จะเป็นจุดสีเขียวนะครับนี่ตัวหนังสือชัด เลนส์ 15 f 1.7 นะครับอาราเล่ชัด นี่ชัด ข้างหลังชัด เห็นไหมฮะประโยชน์ของมันคือถ่ายครั้งเดียวแล้วเราก็จะได้ภาพมาทุกระยะชัดเลยนะครับสมมุติว่าเราอยากได้อาราเล่ชัดเรา save ครับมุมขวาครับกดครับ จัดเก็บภาพนี้ yes ครับได้ภาพมา1ภาพ กระบองเพชรชัดครับจัดเก็บภาพนี้ครับ yes ได้มาอีกหนึ่งภาพนะครับ เอาด้านหลังชัดครับจัดเก็บภาพนี้ปุ๊บ ได้มาอีกหนึ่งภาพนะครับ ถ้าเราอยากได้อันไหนเพิ่มนะครับเราก็ไปที่ไฟล์ที่มันเป็น Post Focus Original เนี่ยเรากดมุมซ้ายบนครับ มาเลือกแล้วก็เซฟภาพออกไปอีกนะครับประโยชน์ของมันคือไปถ่ายแล้วรูปรับปริญญาครับให้เพื่อนเรียงเลยครับ 4-5 คนเรียงเป็นแถวแนวลึกเข้าไปอะเราถ่ายครั้งเดียวเลยแล้วก็มาจิ้มโฟกัสเซฟภาพส่งให้เพื่อนแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนไปเลยนะฮะใครบ่นภาพไม่ชัดนะครับก็ลองไปประยุกต์ใช้กันดูนี่คือ Post Focus นี่เลนส์ 3500 นะครับ ถ้าไม่ใช้ก็ปิดไว้นะครับต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ดูที่ผมออกไปเดินถ่ายนะครับผมไปเดินถ่ายพวก4K photo นะครับ 4K photo เนี่ยใช้งานอย่างนี้ครับเราเลือกเป็นโหมด 4K photo ครับนี่ 4K ถ่ายต่อเนื่องแบบ 4K อันนี้มันจะถ่ายประมาณ1วินะครับผมจะถ่ายหน้าตัวเองแล้วก็ใช้โหมด 4K photo นะครับลองให้ดูนะครับเราเลือกไปที่โหมด 4K photo เรา กดครับ ประมาณนี้ ลองดูครับ เราก็ไปดูภาพครับนี่ เขาก็จะบันทึกให้เรา1วิเห็นไหม1วิเราได้ขนาดไหน แล้วเราก็เลือกครับ เลือกด้านขวาเราก็เซฟไปที่มุมขวาเนี่ยครับเซฟเป็นภาพออกมา yes นี่เราก็ได้ภาพมาแล้ว เนี่ยฮะนี่ภาพ 4K ที่เราถ่าย 4K photo เมื่อกี้แล้วก็นี่ภาพที่เราเซฟออกมาความละเอียด8ล้านพิกเซลครับ ก็ง่ายดีง่ายมากทีนี้ดู 4K photo แบบถ่ายต่อเนื่องก็จะไม่ใช่1วิแล้วครับมันก็จะแบบรัวยาวๆเลยนะฮะมันเหมือนกดอัดวิดีโอเลยอะสมมุติว่า เราทำแบบนี้ สวัสดีครับ แล้วก็กดหยุด สวัสดีครับ แล้วก็กดหยุด มันก็จะมีภาพมาให้แล้วเราก็จิ้มเลือกเห็นไหมยาวเหยียดเลยที่อัดไปเมื่อกี้ไม่รู้กี่วิเปิดเมื่อกี้ถ่ายไปยาวใช่ป่ะดูเหมือนมันสุดนะครับเราเลือกจิ้มไปที่ด้านขวาลูกศรครับยังไม่สุดนะฮะนี่ไปได้ต่อนี่เอาช็อตไหนปุ๊บเอาไปเป็นภาพ display อะไรก็ save ไปนะครับจบผมให้ดูตัวอย่างที่ผมไปถ่ายมาเหมือนจะเป็นตอนเดินเล่นในสวนนะครับไอ้เจ้าตัวนี้ ยิ่งถ่ายหมาถ่ายแมวนี่สนุกมากเลยครับเพราะว่าบางทีจังหวะหมาแมวมันอยู่ไม่นิ่งนะครับหาช็อตยากมากถ่าย 4K photo ไปจบนะครับดีที่ตัวนี้มันอยู่นิ่งหน่อยนะครับเราก็เลือกนะครับดูเนี้ยเนี่ยครับเลือกช็อตเนี้ยสมมติช็อตเนี้ยน่ารักสุดจิ้มไปที่ตรงเนี้ยครับแล้วก็ save เป็นภาพเลยจบจัดเก็บภาพนี้ back กลับไป นี่ แล้วก็ได้ภาพนี้ออกมา มีอะไรอีกที่ผมไปถ่ายนะครับอย่างเช่นนกพิราบนกพิราบอันนี้ผมก็ไปกวนนกพิราบมานะครับไฟล์ที่ผมไปถ่ายนกพิราบมาดูฮะเป็นไง อันนี้ผมก็วิ่งเข้าไปหานกพิราบนะครับอันนี้อัดคลิปยาวหน่อยตืดเนี่ยครับปืด เลื่อนไปอีกยังไม่ถึงช็อตสวย ถ้าคนเล็งดีๆก็ใช้สั้นกว่าผมนะครับจะไม่ต้องมาเลือกเหนื่อยนะครับ 4K Photo มันใช้งานได้หลากหลายมากเลยครับในจังหวะที่ผมวิ่งเข้าไปนะครับนกบินนะครับปุ๊บ ผมได้ช็อตจังหวะนกบินนะครับดูอย่างสวยเลยนะครับโฟกัสเข้าด้วยนะครับแล้วผมก็เลือกมาสักช็อตสมมุติอันนี้นะครับ ผมก็ save ออกมานะครับ เป็นแบบนี้เห็นไหม หยุดภาพได้เลย อีกอันนึงที่ผมวิ่งเข้าไปหานกในหมู่นี้นะครับ นกก็จะบินนี่แล้วก็ได้ช็อตนกบินมานะครับเห็นไหม นี่อย่างไอตัวนี้นี่ สวยไปนะครับเนื้อนั่งอยู่เฉยๆนะครับผมแค่เดินเข้าไปหานะครับ มันก็บินหนีเลยครับแล้วผมก็ได้ช็อตสวยๆของไอ้เจ้าตัวนี้ที่บินมา เห็นไหมฮะ นี่ ผมเดินเข้าไปหาก็ได้ช็อตที่มันบินมา โอเคนี่คือ 4K Photo นะครับปิดนะครับปิดไม่ได้ใช้ก็ปิดเดี๋ยวจะให้ดูโหมดถ่ายภาพหน้าตัวเองต่อไปนี้เป็นการถ่ายแบบ Inception นะครับให้ดูในโหมด selfie นะครับไม่ว่าเราจะอยู่ในโหมดไหนก็ตามนะครับพลิกกลับเข้ามาเนี่ย มันก็จะมี ฟังก์ชันในการ selfie โดยอัตโนมัตินะครับก็คือเนี่ยโฟกัสมันก็จะจับไปที่ใบหน้าเราเลยนะครับ เห็นไหมแล้วก็จะมีปุ่มด้านขวาเนี่ยขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งเราสามารถ setting ของแต่ละปุ่มได้ด้านบนสุดนะครับดูด้านบนสุดเราสามารถปรับความนวลของผิวหน้าได้ด้วยนะครับถ้าเกิดแบบนี้ปกติ หนึ่งภาพ ต่อไปมี8เลเวลอะระดับ3แล้วกัน ถ่ายมันก็จะใช้เวลาคำนวณนิดนึงนะครับ นี่กูไปแต่งหน้ามาตอนไหนลองปรับระดับ6ครับระดับ6เฮียอย่างฟุ้งชวนฝันมาก ดูระดับ 8 ครับระดับ 8 เฮ้ยมีสูงสุด 10 ระดับว่ะ ผมว่า 10 ระดับนี่ไม่ใช่คนแล้วฮะ ผมว่าสักระดับโอ้2นี่ก็ฟุ้งเยอะแล้วนะนี่หน้าผู้ชายนะผู้หญิงผมไม่รู้ชอบขนาดไหนนะครับปรับความเนียนได้ด้วยมีฟิลเตอร์มีเอฟเฟกต์ให้ใช้นะครับแล้วก็เลื่อนได้นะครับว่าเราจะเป็นเอฟเฟกต์อะไรนะครับดูตืด retro high key mono นะครับผมบอกเลยว่ากล้อง Panasonic เนี่ยทุกตัวนะครับโหมด monochrome ทำสีขาวดำสวยมากนะครับ ผมชอบสี monochrome ของ Panasonic นะครับเป็นทอยก็เหมือนจะแบบขอบมืดอะ อันนี้แบบ ฟิลเตอร์แสดงออกมันแปลไทยอะไรมันเนี่ยมันมาจากอะไรวะ exposure เหรออันนี้ exposure นะครับ ย้อนยุคนะครับเรโทร ย้อนยุคต้องสีนี้เหรอ ลูกเล่นนะครับ high key high key คืออะไรวะ Mono ขาวดำลองไปแล้วโอเคก็ประมาณนี้เอฟเฟกต์มีอะไรอีกด้านขวานะครับควบคุมฉากหลังนะครับให้ defocus ให้ on นะครับก็คือแบบฉากหลังเบลอนะครับคือโหมดเนี้ยมันพยายามปรับให้ฉากหลังเบลอโดยอัตโนมัตินะแต่จริงๆเราจะ off ก็ได้นะครับซึ่งจริงๆผมก็ยังงงอยู่ว่าก็ถ้าเกิดเลนส์กูมัน f 1.7 แล้วเนี่ยมันก็เบลอแล้วนะฉากหลังเนี่ย แล้วก็มีโหมด slim ด้วยโหมด slim สำหรับให้ตรงกลางมันเรียวๆอ่ะไม่ว่าจะหน้าหรือว่าจะขาหรือว่าตอน pose ทั้งตัวนะครับสมมุติว่าผมนั่งอยู่ตรงกลางนี่หน้าปกติ ดูโหมด slim level 1 เลเวล2 3 4 5ดูเหมือนมันยืดๆนะครับมันยืดๆ <laughs> ก็ลองไปเล่นกันดูครับอันนี้ผู้ชายไม่ใช้อยู่แล้วนะครับส่วนมากสาวๆจะใช้นะครับแล้วก็ touch shutter ครับ touch shutter จะเปิดจะปิดก็ได้นะครับ touch shutter คือถ้าไม่ touch ก็คือเราจะกดโฟกัสจากอันนี้เท่านั้นแต่ถ้าเป็น touch shutter เนี่ย แล้วแค่จิ้มไปเนี่ย มันก็ถ่ายละ ก็สะดวกหรืออย่างที่บอกครับเรากดด้านขวาก็ได้นะครับนี่ตรงนี้ปุ่มตรงนี้นะครับ เห็นไหม ง่ายหรือ buddy เหมือนจะต้องมี2คนเอาหัวชนกันแล้วมันถึงจะถ่ายแล้วก็ face shutter face นะครับก็คือเห็นหน้าเราแล้วมันก็จะถ่ายถ้าผมจำไม่ผิดก็เหมือนแบบ มันล็อกหน้าเราไว้แล้วอะแล้วก็เราก็หาอะไรมาบังหน้านะครับแล้วถ้ามันล็อกอีกรอบเนี่ยมันคือจะกดโฟกัสนะครับอย่างเช่นมือ นะครับเอาออก นะเผื่อว่ายังจัดหน้าไม่เสร็จอย่างเมื่อกี้นะครับแม่งกดชัตเตอร์ไวมากเลยหันข้างแค่หันข้างอันนี้มันล็อกโฟกัสหน้าผมไปแล้วนะแล้วก็หันข้างไปที่อื่น ก็ถ่ายก็เป็นโหมดที่แปลกดีนะครับผมก็ยังไม่รู้ในสถานการณ์ไหนที่สุภาพสตรีเขาใช้กันบ่อยๆนะอันนี้เป็นกล้องที่เขาแบบ เอาจะถ่ายอะไรนักหนาเนี่ยวิเคราะห์จากผู้ใช้นะครับวิจัยจากผู้ใช้มาเลยนะครับหยุดหยุดหยุดได้แล้วเป็นปุ่มชัตเตอร์เท่านั้นพอแล้วก็ข้างล่างล่างสุดนะครับเป็นโหมดนับถอยหลังว่าเราจะเอา นับถอยหลังกี่วิและเราจะถ่ายรัวทั้งหมดกี่ภาพความง่ายก็คือสมมุติเราเลือกเป็น3ภาพเราตั้งไปเลยครับนับถอยหลัง3วิเพราะว่าเวลาเราอยู่กับหมู่เพื่อนๆเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ต้องมาจัดหลายๆรอบนะครับบอกเลย3วิ3ภาพถ่ายไป3 2 1อีก2ภาพก็โพสไป อีก1ภาพก็ เนี่ยแค่นี้ง่ายนิดเดียวนะครับจบก็โหมด selfie ก็ไม่มีอะไรมีแค่นี้ด้านซ้ายเนี่ยคือ 4K photo เราจะถ่าย selfie แบบ 4K photo หรือเปล่ามันก็มีให้เลือกตรงด้านข้างจอเลยนะครับง่ายมากๆก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาไปใช้ยังไงโอเคต่อไปเดี๋ยวจะลองมาใช้ Wi-Fi ดูนะครับเริ่มจากนะครับเราต้องไปตั้งค่าที่ตัวกล้องก่อนนะครับให้ตั้งค่า Wi-Fi ให้ได้นะครับก็คือไปที่เมนูครับไปที่ประแจเราก็เลือก Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ด้านล่างนี้ปึ๊บฟังก์ชัน Wi-Fi ปึ๊บการเชื่อมต่อใหม่นะครับ New Connection นะครับก็เลือกอันแรกครับการบันทึกภาพระยะไกลแล้วก็ดูภาพนะครับ ปึ๊บ มันก็จะเป็นตัวปล่อยสัญญาณ Wi-Fi นะครับทีนี้เราก็มาที่มือถือของเรานะครับเรื่องจาก Connect Wi-Fi นะครับหาก่อน Panasonic อยู่ไหนมันต้องชื่อว่าอะไรวะ GF9 นะครับ206090 นะครับ เรียบร้อยแล้วก็เปิดใช้งานด้วยแอปพลิเคชันนะครับ Panasonic Image App นะครับโหลดมาแล้วเปิดเข้าไป นี่ แล้วก็มันก็จะ connecting camera นะครับ เชื่อมต่ออุปกรณ์ที่ชื่อว่า iPhone ครับ yes ง่ายๆแล้วก็เป็นใช้งานแบบ remote control แล้วก็เลือกนะครับเลือกตรงนี้มันยังดำอยู่นะเลือกเป็นจะเป็น remote operation หรือว่า transfer image นะครับก็คือกูจะถ่ายแล้วอะหรือว่ากูจะดูรูปในกล้องนะครับ จะถ่าย กดเข้าไป กล้องเป็นยังไงตรงนี้ก็จะเห็นเป็นอย่างนั้นนะครับนี่กล้องอยู่นี่ โฟกัสนะครับ ลองดูเหมือนเดิมนะครับโฟกัสมาชิมาโร่ชาร์จ เฮ้ยจิ้มผิดต้องจิ้มในจอนี้ นะฮะ เอาเลยควบคุมผ่านมือถือนะครับแต่เสือกไปกดในกล้องนะครับเลยเอาใหม่เอาใหม่ Connect Camera นะครับจะให้มาชิมาโร่ชัดนะครับนี่เราก็จิ้มมาชิมาโร่จะให้ตัวแคคตัสชัดนะครับก็จิ้มแคคตัสกล้องมันจะโฟกัสนะครับกดถ่ายครับแชะ ก็ได้ภาพเราก็ตั้งได้เลยครับ F กับ SS นี่คือ Speed Shutter นะครับเราก็เลือกไปมันมีให้เลือกเลื่อนบนเลื่อนล่างนะครับนี่ก็จะควบคุมผ่านนี่ได้เลย เห็นไหมเห็นไหม ง่ายนะครับง่ายสามารถควบคุมผ่านมือถือได้ แปลว่าเราสามารถทำงานคนเดียวที่ห้องได้นะครับ อย่างที่ผมทำอยู่นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ back กลับไปกดโฟกัสแค่นี้แล้วกดถ่ายแชะ ง่ายๆ กดอัดวิดีโอก็กดตรงนี้ครับ นี่สีแดงนะครับ มันก็จะอัดวิดีโอคิวเมนูนะครับ เลือกไปแล้วก็จะเป็น photo style เป็น standard เป็นอะไร ก็เลือกเอานะครับ เป็น Vivid เป็น Natural Monochrome L Monochrome Secondary Portrait จริงๆ มันมีช็อตกระโดดด้วย แต่ว่ายังไม่ได้ลองมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเวลาละไอช็อตกระโดดเนี้ยมันคือตั้งกล้องทิ้งไว้ แล้วก็ควบคุมผ่านนี้ แล้วเรากระโดดด้วยตัวกูคนเดียวเนี่ยแหละ พอมันอยู่ถึงจุดสูงสุด เรากระโดดลอยถึงจุดสูงสุดนะครับ กล้องมันจะลั่นชัตเตอร์อัตโนมัตินะครับ สะดวกมากๆ ซึ่งเราสามารถตั้งค่า sensitive ได้นะครับ ว่าจะ sensitive ขนาดไหนนะครับ 2 3 นะครับ ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ แล้วก็ถ้าเราจะดูรูปเราไปที่ playback นะครับ playback โหมด playback เราก็จะดูรูปที่ถ่ายมาจากในกล้องเนี่ย ดูรูปนี่ แล้วเราจะเซฟ นี่เราก็เลือกมาที่สมาร์ทโฟนนะครับ ข้างล่างนี้เห็นไหมจิ้มนี่สมาร์ทโฟน แล้วก็ copy ไฟล์ เรียบร้อย เลือกเลย เมื่อกี้ถ่ายไปกี่รูปวะเนี่ย แต่ผมชอบขาวดำนะครับ monochrome save ใช้เวลาเซฟนิดหนึ่งคือปุ่มด้านล่างเนี้ยก็คือแบบเรากดปุ๊บใช่ป่ะ เรากดแชร์ไปที่ Facebook ได้เลย นะครับ แล้วก็ล็อกอินด้วย ID เรา แล้วมันก็จะแชร์ให้ด้วยอัตโนมัตินะครับ ก็ประมาณนี้ สุดท้ายจะพาชมเมนูของตัวกล้องหน่อยนะครับ ว่าข้างในเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ด้านบนนะครับ ตัวกล้องนะครับ ก็โหมด standard ครับ ตั้งค่าฟิลเตอร์ได้เป็น off เป็น on นะครับ ผมปิดไว้นะครับ ไม่ใช้ อัตราส่วนนะครับ เลือกได้เป็น 4:3 เป็น 3:2 16:9 นะครับ 1:1 นะครับ ขนาดภาพนะครับ เลือกได้ 3 แบบนะครับ อาจจะน้อยหน่อย แต่ว่าก็เหลือเฟือนะครับ ปกติผมก็เอาบนสุดนะครับ max สุด 16 ล้านนะครับ ก็ความละเอียดอยู่ที่ 4:3 ครับ 4 คือ 4,592 พิกเซลคูณ 3,448 พิกเซลนะครับ แล้วก็ถ่ายได้อีก 331 ภาพก็จะบอกอยู่นะ คุณภาพนะครับ อันบนสุดคือไฟล์นะครับ อันล่างคือ standard นะครับ RAW แล้วก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านี่คือถ่าย RAW บวก JPEG นะครับ ในคุณภาพที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ RAW standard อะไรไปนะครับ แล้วก็ RAW อย่างเดียวนะครับ ไฟล์ RAW คือเราถ่ายไปแล้วเนี่ย สีมันอาจจะออกตุ่นๆหน่อยนะฮะ ขาวก็จะขาวไม่จัวนะครับ ขาวตุ่นๆ ขาวเทาๆนะครับ เพื่อว่ามันจะได้เก็บรายละเอียดของภาพเพื่อที่เราจะเอามาแต่งนะครับ ไฟล์ RAW เป็นไฟล์สำหรับแต่งภาพนะครับ ต้องเอามาแต่งนะฮะ เพราะว่าไฟล์มันจะเก็บรายละเอียดสีแล้วก็ข้อมูลของภาพของแสงของเงาเนี่ยได้เยอะมากๆกว่า JPEG นะครับ ไฟล์หนึ่งเนี่ยเกือบ 20 เมกนะครับ ใหญ่มากนะครับ แต่ถ้าใครไม่แต่งภาพจัดไป JPEG ธรรมดาจบครับขี้เกียจแต่งก็ไม่ต้องถ่าย RAW นะครับ เปลืองเมมนะครับ เมมเต็มไวนะครับถ่าย RAW นะฮะ แต่ว่าถ้าคนที่เอาไปแต่งภาพเนี่ยถ่ายไปเลยครับ คุ้มครับ เพราะว่ามันเก็บได้นานนะครับ แล้วก็ไฟล์คุณภาพไม่เสียนะครับ เวลาไปแต่งหลายๆรอบ โหมดโฟกัสเป็น AFS นะครับ เป็น AFF AFC แล้วก็ Manual Focus นะครับ AFS นี่ก็คือ Auto Focus แบบ Single นะครับ ก็คือโฟกัสไปจุดเดียวจบนะครับ โฟกัสค้างไว้จุดเดียว แต่ AFF เนี่ย ก็จะ โฟกัสแบบ flexible นะครับ ก็คือแบบหลาย ๆ จุดที่เราครอบคลุมไว้ทั้งทั่วจอนะครับ AFC นี่คือโฟกัสแบบ continuous นะครับ continuous ก็คือเป็นโฟกัสยังไงก็คือแบบถ้าผมกดโฟกัสไปเนี่ยปุ๊บ มันก็จะเหมือน auto focus ตลอดเวลา ถ้าเกิดผมเปลี่ยนระยะเห็นไหมมาจิมาโลอยู่ข้างหลังชัดใช่ป่ะ มาข้างหน้าปุ๊บแคคตัสก็จะชัด ก็คือเหมือนแบบในกรณีที่เราถ่ายวัตถุที่เคลื่อนที่เด็กวิ่งถ่ายหมาถ่ายแมวนะครับ ใช้ AFC นะครับ continue มันก็จะง่ายหน่อย แล้วก็ manual focus นะครับ manual focus นี่ก็จะถ่ายแล้วมันก็จะมีแสงแบบ peaking นะครับ เนี่ยเราสามารถหมุนโฟกัสที่ตัวเลนส์ได้นะครับ เนี่ยผมหมุนอยู่ แล้วมันก็จะมีขอบสีฟ้าๆดูว่าโอเค ถ้าขอบสีฟ้าขึ้นตรงไหนคือตรงนั้นชัดนะครับ ไว้สำหรับเลนส์มือหมุน หรือว่าใครอยากสนุกอ่ะก็มาปรับ manual focus เอา แต่ปกติผมก็ปิดไว้นะครับ เป็น AFS ตลอดนะครับ ถ่าย timelapse ได้ด้วยนะ ถ่าย timelapse ได้ด้วย ถ่าย timelapse เนี่ยเราก็กดเลือกเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ตั้งค่าก่อนว่าช่วงเวลาการบันทึกเนี่ยเราจะถ่าย timelapse ช่วงเวลาบันทึกเนี่ย1นาทีจำนวนภาพที่บันทึกกี่ภาพ แล้วก็เริ่มต้น แล้วเราก็กดถ่ายไปเลยนะครับ มันก็จะยิงให้ สมมุติว่าเราถ่ายไปทุกๆ 5 วิถ่าย 1 ภาพ ทุกๆ 10 นาทีถ่าย 1 ภาพเนี้ยกล้องมันก็จะปิดจอ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆจนกว่าแบตจะหมด หรือว่าจนกว่าจะครบตามที่เราตั้งค่าไว้นะครับ แล้วมันก็จะรวมเป็นวิดีโอให้นะครับ ก็พอเป็นเมนูภาษาไทยบางทีมันก็แปลแปลกๆนะครับผมลดภาพสั่นก็ลดภาพสั่นไป วิดีโอเนี่ยถ่ายได้สูงสุด 4K นะครับ อย่างที่บอกไป fullHD 60 frame per sec เลยนะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยก็ตั้งได้เนี่ยแต่ละโหมดเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 6-7 หน้านะครับ เยอะมากนะครับ อ่ะ เหลืออีกอันหนึ่งสุดท้ายแล้วกล้อง GF9 นะครับ สามารถทำ photo stacking ได้ ตอนเราถ่าย post focus นะครับ คือถ่ายก่อนโฟกัสที่หลังเนี่ย เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากให้ไอ้ข้างหน้ากับไอ้ตรงกลางเนี่ยมันชัดรวมภาพได้นะครับ มาดูภาพที่ผมถ่าย post focus ไปนะครับPost focus ผมถ่ายอันนี้ไปอยู่นี่อยู่นี่ ซึ่งอันเนี้ยเห็นไหมเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะจำได้ไหมเราจะเลือกโฟกัสตรงไหนชัดนะครับ วิธีรวมเราอยากได้ชัดทั้งภาพเลยอะมาที่ฟังก์ชันครับ นี่ แล้วมันก็จะมีให้เลือกนะครับ อันบนคือรวมไปเลยชัดทั้งหมดนะครับ รวมอัตโนมัติกดไปนะครับปุ๊บแล้วก็ save นะครับ yes มันก็จะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับ ในการรวมโฟกัสนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่สะดวกมากนะครับ สมมุติว่าเราไม่แน่ใจเอามาเลือกที่หลังได้ แล้วก็เราจะได้อย่างภาพที่เราต้องการนะครับ ดังนั้นช็อตเสียเนี่ยจะแทบไม่มีเลย เนี่ยก็จะได้ภาพที่ชัดทั้งหมด ชัดทั้งภาพมานะครับ กลับไปเมื่อกี้ใหม่ post focus นะครับ อีกโหมดหนึ่งก็คือ รวมต่างช่วงระยะภาษาอังกฤษนี่ผมว่ามันแปลดีกว่านี้นะภาษาไทยผมแปลงงแต่มันก็คือเราเลือกช่วงครับว่าเราจะรวมภาพเนี่ยเอาระยะโฟกัสไหนบ้าง อย่างเช่น จิ้มลงไปใช้นิ้วจิ้มไปปุ๊บมันก็จะมีจุดสีเขียวเห็นไหมเราจะเอาข้างหน้ากับแค่อาราเล่ชัดนี่ แค่นี้มันก็จะรวม 2 โซนที่เราต้องการให้มันชัดเนี่ย เสร็จแล้วก็ด้านขวาครับด้านขวาปุ๊บจิ้ม ด้านหลังก็จะเบลออยู่เหมือนเดิม แต่อาราเล่กับไอ้เจ้าแคคตัสเนี่ยก็จะชัดแล้ว เอ้ย yes สินี่ไง เห็นไหมข้างหลังยังเบลออยู่เลย แล้วเราอยากจะ operate อะไรก็เรากลับไปที่ไฟล์ต้นฉบับนะครับ ที่เป็น Post Focus นะครับ มันก็ยังอยู่เสมอ โอเค เดี๋ยวมาเก็บตกส่วนที่ยังขาดอยู่นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ ปุ่มนี้ปกติมันจะเป็นแบบลบนะครับ ลบภาพนี่เห็นไหมลบภาพ แต่ว่าตรงนี้มันสามารถตั้งค่าได้นะ เรากดค้างครับ เรากดค้างปุ๊บ นี่ผมตั้งเป็นความไวแสง หมายความว่าอะไร หมายความว่าสมมติผมกดตอนจะถ่ายเนี่ย ผมตั้งโฟกัส ปรับความเร็วชัตเตอร์ ปรับค่า F อะไรอย่างเงี้ย ไปเรียบร้อยละ แต่ว่าความไวแสงตั้งตรงไหนล่ะ จะเข้าไปเมนูไปปรับเมื่อไกลไปใช่ป่ะ ผมตั้งไปตรงนี้เนี่ยเห็นไหม กดปุ๊บก็หมุนได้เลยเห็นไหม จบในมือเดียว ไม่ต้องเข้าไปข้างในนะครับ กดข้างล่างนี้มาเลยนะครับเห็นไหม ตรงนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนนะครับ กดค้างครับ นี่ความไวแสงข้างบนเป็นคุณภาพนะครับ กดปุ๊บเราก็จะเลือกเอาเป็น RAW ไฟล์เป็นภาพไฟล์ JPEG ธรรมดานะครับ กดค้างนะครับ เลือกว่าเราจะเอาเป็นโหมดอะไรนะครับ ซึ่งมีเยอะมากเลยนะครับ เป็นคีย์ลัดผมก็ตั้งเป็น ISO ไปนะครับ เป็นความไวแสงปกติ ทีนี้เดี๋ยวจะลองให้โหมดหนึ่งนะครับ โหมด HDR HDR คือ High Dynamic Range นะครับ กดตรงนี้ปุ๊บเป็น HDR on คือ HDR เนี่ยเราไว้ใช้ตอนที่เราอยู่ในที่ที่แสงสว่างมากๆกับมืดมากๆนะครับ ผมยกตัวอย่างสถานการณ์อย่างเช่นว่าเป็นถ่ายน้ำตกแล้วกัน ถ้าถ่ายพวกน้ำตกเนี่ยหน้าเราเนี่ยสว่างปกติใช่ปะน้ำตกเนี่ยจะขาวจั๊วเลยไม่เห็นรายละเอียดว่าเป็นน้ำเลยแต่ถ้าเกิดเราไปโฟกัสที่น้ำตกว่าแสงที่น้ำตกแล้วน้ำตกมันมีสีสวยงามละ ประมาณว่าแบบเห็นน้ำไหลละ หน้าเราแม่งมืดตื้อเลยนะครับ ดังนั้น HDR ก็พอช่วยได้นะครับ ผมยกตัวอย่างการถ่ายแบบที่มืดๆภาพนี้ดูนะครับ ลองถ่ายแบบเปิด HDR ดูนะครับ กดถ่าย มันจะถ่าย 3 ภาพนะครับ แล้วรวมเป็น 1 ภาพ แล้วก็ลองถ่ายแบบปิด HDR ดูนะครับ นี่ปิด HDR มืดตื้อเลยเห็นไหม ถามว่ามันมีประโยชน์ตอนไหน มันมีประโยชน์ตอนที่แบบเฮ้ยเราไม่ต้องมาเสียเวลาวัดแสงแล้วอะเราเปิดโหมด HDR เลยอะแล้วก็ถ่ายคอมไปเลย3ภาพ มันก็จะถ่ายสว่างภาพนึง ถ่ายธรรมดาภาพนึง ถ่ายมืดภาพนึง แล้วดึงให้รายละเอียดของในส่วนที่มันสว่างเกินมืดเกินเนี่ย รวมให้หมดอยู่ใน1ภาพนะครับ ประมาณนั้น สั้นๆ HDR ปุ่มฟังก์ชัน ทุกปุ่มตั้งค่าเปลี่ยนได้หมดนะครับ อย่างตรงเนี้ยมันเป็น Post Focus ใช่ไหม ตรงนี้มันเป็นลบใช่ไหม มีกี่ปุ่ม มี3ปุ่ม 3 ปุ่มที่เราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็คือข้างบนนี้ตรง 4K photo ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะครับ เรากดค้างนะครับ แล้วก็เลือกเลยว่าจะให้มันเป็นอะไรนะครับ แต่นี้มันอะไรนะเขาปริ้นมาเป็น Post Focus ไปแล้วก็ตั้งให้มันตรงแล้วกันเนาะ อันนี้ 4K นะครับ 4K จิ้มลงไป ตรงนี้มันได้เขียนว่า 4K แล้วอะเราก็อย่าไปเปลี่ยนมันเลยฮะ โอ้ย เหนื่อย เยอะมากเยอะมากเหลืออะไรอีกมีข้างหลังอีกนะครับแล้วข้างหลังถ้าเกิดว่าเราให้เพื่อนยืมไปนะครับเราเพื่อนมือบอนนะครับซนนะครับไปตั้งค่าอะไรเราเล่นไม่รู้นะครับเรากดrecord setting ของเราไว้นะครับเขาเรียกว่าอะไรจำค่า setting ของเราไว้ reset setting ของเราใหม่ทั้งหมดเป็นค่า default เดิมก็ได้นะครับปุ่มอยู่ข้างหลังนี้นะครับเฮ้ยมันทำมาเจ๋งนะครบเลยนะใช้ได้เลยผมชอบมากโหมด panorama นะครับโหมด panorama เนี่ยเราหมุนตรงนี้มานะครับที่เป็นรูป panorama เนี่ยครับเป็นรูปเฟรมขาวๆเปล่าๆเนี่ยนะครับวิธีการใช้งานก็คือเราไปที่โหมด panorama แล้วเราก็เตรียมกดชัตเตอร์นะครับแล้วก็กวาดเลยฮะกวาดจากซ้ายไปขวานะครับ นี่ มันก็จะ รวมมาเป็นภาพให้หนึ่งภาพ เดี๋ยวเราก็ดูเห็นไหม มันก็จะเป็นภาพ panorama รวมให้เป็นหนึ่งภาพยาวๆนะครับไม่ต้องรีบกวาดนะถ้ารีบกวาดมันจะขึ้นเตือนเองนะครับยังไม่พอมันยังมี panorama selfie ด้วยนะครับ เรามาโหมด selfie ใช่ป่ะดูนะครับถ่าย panorama selfie นะครับก็คือเรา flip จอเข้ามาเนี่ยเอาไว้สำหรับ selfie แล้วก็ มีเพื่อนอยู่กันเยอะๆนะครับเตรียม pan เลยมันก็จะมีลูกศรข้างล่างนะครับให้ pan จากขวาไปซ้ายนะครับ นี่หน้าเราอยู่อย่างนี้นะครับ เราก็กด ก็จะได้แบบนี้มา เป็นการ selfie แบบ panorama selfie แล้วเราจะไม่ได้ภาพมุมแคบๆนะครับเราจะได้ภาพมุมกว้าง คือถ้าเกิดเราไม่ถ่าย panorama เนี่ยเรา selfie เนี่ยภาพก็จะแคบแค่นี้เองนะครับแต่ถ้าเรา panorama เนี่ย selfie เนี่ยเห็นไหม ภาพก็จะกว้างขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจ๋งมากผมเพิ่งเคยเห็นเนี่ยไม่เคยเห็นใน Canon อ่ะใน Canon ไม่มีแน่นอนนะครับ Panasonic เขาทำมานะครับก็ใช้เลนส์วายนะครับตัวนี้นะครับ 15 f 1.7 นะครับสุดยอดเบอร์หลังแล้วก็กว้างแล้วก็เป็น Leica ด้วยนะฮะก็ประมาณนี้เนาะโดยรวมไอ้เจ้า Panasonic Lumix GF9 นะครับ